เอ็น บี ที Green ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานประชาสัมพันธ์ย่านธุรกิจสร้างสรรค์ วัฒนธรรมผู้ไทยกาฬสินธุ์เพื่อเผยแพร่ช่องทางจัดจำหน่ายสินค้า โดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาหนึ่งเดียวของโลก ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง นายสุรพจน์ ลัชชุสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดงานประชาสัมพันธ์ย่านธุรกิจสร้างสรรค์ วัฒนธรรมผู้ไทยกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเทศบาลตำบลโพนจัดขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ย่านธุรกิจสร้างสรรค์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าชุมชน โดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาของจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นที่รู้จัก และเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรง โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายนนี้ ที่บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายนิพนธ์วันภักดี พาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าขณะนี้ได้เริ่มจัดกลุ่มสินค้าออกเป็น สาม กลุ่ม คือสินค้าเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น เชิงนวัตกรรมสร้างสรรค์ และเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมจัดทำฐานข้อมูลสินค้าและผู้ประกอบการ เพื่อดำเนินการฝึกอบรม และนำผู้ประกอบการไปศึกษาดูงาน นำความรู้มาปรับใช้พัฒนากับสินค้าของตนเอง ให้เป็นที่ต้องการของตลาด ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะเกิดอุบัติเหตุรถแข่งพุ่งชนคนดูระหว่างการแข่งขันแรลลี่ในสกอตแลนด์ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ เกิดอุบัติเหตุรถแข่งพุ่งชนคนดูข้างทางสองครั้งซ้อนในการแข่งจิมคลาร์กแรลลี่ที่แคว้นสกอตแลนด์เมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนและบาดเจ็บ หก คน โดยอุบัติเหตุครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเมื่อรถแข่งคันหนึ่งพุ่งถลายออกนอกถนน ขณะแล่นมาใกล้เมืองเคลโซ ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สาม คน และบาดเจ็บสาหัส หนึ่ง คน จากนั้นอีก สอง ชั่วโมงต่อมา มีรายงานเกิดอุบัติเหตุรถแข่งอีกคัน พุ่งชนคนดูมีผู้บาดเจ็บ ห้า คน ซึ่งคนหนึ่งอาการสาหัส โดยการแข่งแรลลี่ถูกยกเลิกทันทีหลังเกิดอุบัติเหตุในครั้งที่สอง การแข่งจิมคลาร์กแรลลี่จัดเป็นประจำทุกปีเป็นเวลา สาม วัน โดยจิมคลาร์กเป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันของอังกฤษ ซึ่งมาจากแคว้นสกอตแลนด์ และคว้าแชมป์โลก สอง สมัยในปี สองพันห้าร้อยหก และปี สองพันห้าร้อยแปด และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบนาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ